สวัสดีครับ ผมนายมณฑล ศรีธนานันท์นะครับ อยู่ปวช 3/2 คอมพิวเตอร์ธุรกิจนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนใช้โปรแกรม Format Fectory นะครับ เริ่มเลยนะครับ Format Fectory เป็นโปรแกรมแปลงไฟล์วิดีโอนะครับ อย่างสมมุติเรามีวิดีโอเป็น MP3 เราจะมาแปลงเป็น AVI หรือจะแปลงเป็น MP4 ก็ได้นะครับ แล้วแต่เรา อย่างวันนี้ผมจะมาแปลง MP4 ให้ดูนะครับ แล้วก็ อย่างเมื่อกี้ก็กดที่ MP4 นะครับ กด MP4 แล้วก็มาเข้าไปที่เพิ่มแฟ้มนะครับ เรากดเพิ่มแฟ้ม แล้วเราก็เลือกวิดีโอตามใจเรานะครับ อย่างผมเลือกอันนี้นะครับ แล้วก็กด ดับเบิลคลิก ก็จะขึ้นมานะครับ แล้วก็ตกลงทีหนึ่งครับ แล้วก็จะมาขึ้นโชว์อยู่ที่ตรงนี้ เดี๋ยวผมก็ แล้วก็มากดเริ่มอีกทีหนึ่งนะครับ พอกดเริ่มเสร็จมันก็จะขึ้นโหลดตรงนี้นะครับ ก็รอโหลดให้ครบ 100% นะครับ พอครบ 100% แล้วก็ เดี๋ยวผมจะบอกอีกทีนะครับ รอให้มันโหลดเสร็จก่อนนะครับ นี่ครับก็เรามาโหลดแป๊บนึงนะครับ มันค่อนข้างจะช้านะครับ นะครับ ถ้าเราต้องการจะทำอย่างอื่นก่อน เราก็อาจจะหยุดชั่วคราวก็ได้นะครับ หยุดชั่วคราวเสร็จ มันก็จะไม่โหลดนะครับ สมมติเราจะเพิ่มจากแปลงไฟล์อีกอันหนึ่งก่อนอะไรเงี้ย แล้วก็ทำแบบทีแรกที่ผมทำให้ดูนะครับ แล้วก็คลิกที่มันจะขึ้นอยู่ข้างล่างนะครับ มันจะซ้อนกัน เราคลิกที่ตรงนี้แล้วกดเริ่มนะครับ อย่างผมนี่ก็ ผมก็จะโหลดต่อนะครับ เพื่อนๆก็คงจะทำได้กันนะครับ นี่ครับ อย่างแบบนี้ก็ใกล้จะโหลดเสร็จนะครับ ถ้าโหลดเสร็จมันก็ จะมีเสียงดนตรีขึ้นมานะครับ เสียงดนตรีก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ มาเซฟ ไฟล์ที่เราแปลงนะครับ แล้วก็คลิกตรงนี้ครับ นะครับ มันก็จะขึ้นอย่างนี้ เราก็กดบันทึกเป็น1ทีนะครับ มันก็จะขึ้นอย่างนี้มานะครับ เรากดตกลงนะครับ1ที นี่ครับ แล้วก็การบันทึกเสร็จสิ้นนะครับ เรากดตกลง นะครับ แล้วก็ปิดเลยนะครับ แล้วก็ ไฟล์ที่เราบันทึกก็จะอยู่นี่นะครับ โฟลเดอร์ปลายทางนะครับ เราก็คลิกเข้าไป นี่ครับ มันก็จะอยู่นี่นะครับ นี่ เราคลิก วิดีโอก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ผมเปิดเสียง ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ผมก็จะมา สอนการตัดวิดีโอนะครับ แป๊บนึงครับ มันยังค้างอยู่ นี่ครับ ผมก็จะสอนตัด MP4 เหมือนเดิมนะครับ แล้วกดเพิ่มเติมเหมือนเดิมครับ ผมก็จะเลือก นะครับ เหมือนเดิม คอนเสิร์ตเหมือนเดิมครับ แล้วกด Open หรือดับเบิลคลิกก็ได้นะครับ แล้วก็เลือก ตัวเลือกนะ เลือก นี่ครับที่เป็นรูปนี้ครับแล้วก็ เขียนว่าตัวเลือกนะครับ คลิกไปเสร็จมันก็จะขึ้นมาหน้านี้ เราก็จะตัดสมมุติจะให้มันเริ่มประมาณ นี่นะครับประมาณ แล้วแต่เราเลยนะครับ สมมตินี่ครับประมาณ นี้นะครับ ผมก็จะกดเริ่มเวลาเริ่ม กดหนึ่งที มันจะได้เวลาที่เราต้องการนะครับ ประมาณของผมก็ประมาณ 10 นาที 17 วินาทีนะครับ ก็เวลา สิ้นสุดนะครับ ผมก็จะอยู่ที่ประมาณ 50 54เนี่ยประมาณนี้ แล้วกดสิ้นสุด แล้วก็กดตกลงนะครับ แล้วก็ตกลงทีหนึ่งครับ แล้วก็เหมือนกันครับ แล้วก็ เลื่อนนี้เราก็กดเริ่มเหมือนกันนะครับ แล้วก็รอให้มันโหลดเสร็จสมบูรณ์เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็จะได้ไฟล์ที่เราต้องการตัดนะครับ ก็สำหรับผมก็ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้นะครับ เพื่อนๆก็คงทำได้นะครับ ขอบคุณครับ